วันที่ 3 มิถุนา วาระเลิศ แสนประเสริฐ เอกอุดม สมสมัย วโรกาสเฉลิมพระชนม์ มงคลชัย ปวงประชาชนชาวไทยถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายอาชวงศ์สาริพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง